ตอตาลตากลม ลูกตาลลูกหมี เนี่ยตาลมันเป็นแมวขี้เล่นเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยเนี่ยฮะ เมื่อวานตาลร้ายมาก แม่ก็เลยตี ตาลไปนั่งสะอื้นอยู่ในห้องน้ำโหยน่าสงสาร แม่นี่รู้สึกผิดเลย ก็ไม่รู้จักโกรธแม่ด้วยตาลเป็นแมวที่ไม่รู้จักโกรธเราเป็นครั้งแรกที่เห็นตาลไปนั่งสะอื้นในห้องน้ำ สะอื้น <laughs> โอ้ยแม่ต้องไปกอดไปอุ้มมาไม่กล้าตีอีกแล้ว มันเสียใจมันเสียใจเป็นด้วยอ่ะ ก็ตาลชอบไปกัดน้องอ่ะกัดคนอื่นเขาทำไมกัดโชคดีทำไม เปิดก่อนเลยแหละร้ายจะตาย แม่เลยตีเข้าให้โมโหตีน้อง ทีหลังอย่าทำนะ ไหม โอ้ยมันมากัดแม่แก้แค้นเหรอ กัดแม่แก้แค้นเหรอ ไอ้หมีเฮ้ย ไอ้ตาลเจ็บนะโอ้ย หมีหมีตาตาตาโตตาตาตาโต ไอ้ลูกหมีลูกหมีโอ้ย โอ้ย ไอ้ตาลแขนเบิ่มเลย แขนเบิ่มนี่อะไรนี่ทำไมแขนเบิ่ม เจ็บนะตาลโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  โอ๊ยเจ็บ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 ไอ้หมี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  ตอตาลตาโต ตอตาลตาโต